จันทร์วันหยุดชดเชยนะคะ ของวันจักรีนะคะ วันจันทร์ที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะคะ วันนี้ไม่ได้ดูทานตะวันนะ แต่พามาดู ต้นส้มโอนะคะ ปลูกเอาไว้หลายปีแล้วเนาะ เพิ่งจะเริ่มเป็น ออกลูกครั้งแรกนะคะ นี่ก็ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่าเนาะ <coughs> ซื้อ กิ่งพันธุ์มาจากกรุงเทพนะคะ แล้วก็ เอามาปลูกลงดินนะคะ ขุดลงดินไปประมาณ ห้าสิบเซนนะคะ แล้วก็ ใส่ปุ๋ย คอกไว้ข้างล่างเนาะ แล้วก็เลี้ยงมันมาเรื่อยๆ ตอนแรกๆก็คิดว่า มันจะเป็นต้นตัวผู้หรือเปล่าเนาะ เพราะว่านานมากเลยนะทุกคน คือเกือบเจ็ดปีเลยนะคะเนี่ย เจ็ดแปดปีเลยแหละ เนี่ยเขาถึงจะเริ่มออกดอกออกลูก คือเราไม่รู้ว่า มันเป็นต้นพันธุ์ที่เป็นกิ่งตอนหรือว่าเป็นเมล็ดกันแน่เนาะ อาจจะเป็นเมล็ดก็ได้ ถึงได้นานขนาดนี้ <laughs> ก็เลย <coughs> ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรกันแน่ <coughs> แต่ก็ยังดีเนาะ ก็คือเขาก็ออกลูก ก็พยายามตัดกิ่งเนาะ ตัดกิ่ง ตัดกิ่งตกแต่งเขา แล้วก็ปุ๋ยเราก็ใช้แต่ปุ๋ยคอกนะ ไม่ได้ใช้สารเคมี เพราะว่าปลูก ปลูกไว้ใกล้ๆบ้านนะคะ ปลูกไว้ข้างบ้าน แล้วก็มีอยู่ต้นเดียวด้วย นี่ แต่เขาก็ออกลูกเยอะนะ ปีนี้ ออกลูกเยอะ แต่เดี๋ยวไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้กินหรือเปล่า เพราะว่าที่ออกลูกแล้วก็เก็บไปสอง สองลูกนะ ก็คือมัน เอ่อ เนื้อเขากินไม่ได้อะ เนื้อมัน มัน มันไม่ ไม่นิ่มพอที่จะกินได้อะค่ะ ก็ดกอยู่เนาะ เพื่อนๆมีความรู้เกี่ยวกับต้นส้มโอก็มาฝากบอกกันได้นะคะ คือสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เกิดเหตุการณ์ เรื่องราวในประเทศไทยเยอะมากเลยเนาะ ตั้งแต่แผ่นดินไหว ยี่สิบแปด มีนา แล้วก็ เป็น อะไรที่ต่อเนื่องมาก็คือ ตึกของสตง.ถล่ม ทีนี้ก็มีการขุดคุยกันเยอะแยะมากมายถึง การก่อสร้าง ถึงคนมาประมูลถึง เรื่อง ของประเทศไทยเนาะ ระบบประเทศไทยที่ อาจจะมีการ อาจจะนะ เราก็ไม่รู้ มีการคอร์รัปชันหรืออะไรต่างๆเนาะ ในเรื่องของการประมูลหรือว่าการ ที่บริษัทประมูลได้ราคาต่ำ แล้วก็มาลดสเปคคุณภาพของ อ่า การไออะไรนะ วัสดุที่จะเอามา ก่อสร้างพวกเหล็กพวกอะไรพวกนี้เนาะก็ติดตามข่าวสารกันเนาะ แล้วก็ซ้ำเติมด้วย <laughs> ทรัมป์ <laughs> ขึ้น ภาษีสินค้านำเข้าที่จะ เอาเข้าไปขายในประเทศอเมริกานะ ประเทศไทยสินค้าจากประเทศไทยที่จะเข้าไปขายที่อเมริกาก็ โดนขึ้นภาษีเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะก็เท่าที่ดู คลิปวิดีโออะไรต่างๆ คนที่ ไปทำมาหากินที่ อเมริกาเนาะหรือว่าคนที่เอาสินค้าส่งออกจากไทยไปอเมริกาก็ ลำบากเดือดร้อนกันพอสมควรเพราะว่าราคามันต้องขึ้นเนาะทีนี้การซื้อการอะไรก็อาจจะ ยอดซื้อลดลงหรือเปล่า ต้องคอยดูผลกระทบเนาะที่จะเกิดขึ้น ว่าจะเป็นอย่างไร เพราะว่าคนไทยเราก็ชอบกินอาหารไทยเนาะ แล้วที่สำคัญตอนนี้ก็คือ ร้านค้าไทยเราอาหารไทยเนาะได้รับความนิยมมาก ก็ก็ลองดูเนาะว่ามันจะมีผลกระทบอะไร แต่เราก็ต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปนะ เราก็ต้องสู้กันต่อไป แล้วประเทศไทยเราก็ <laughs> รัฐบาล มันเร่งรีบเร่งรีบ เอาเรื่องของ เอ่ออะไรอะ บ่อนคาสิโนเนาะ เข้า เข้าไปในสภาเนาะ ให้ได้รับความเห็นชอบกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าจะจบลงที่อะไรแบบไหนยังไง แต่ตอนนี้ก็ หลายกลุ่มนะคะ ก็เริ่มออกมาประท้วงละ แต่ลึกๆนะพวกนักพวกนักวิชาการหรือว่าคนที่วิเคราะห์การเมืองนะเขาก็บอกว่า มันก็เป็นเพียงขั้นตอนของการเหมือน อ่า เรียกเงินจาก คนที่อยากได้ใบอนุญาตในการ ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับพวกบ่อนน่ะ แล้วพอตอนสุดท้ายถ้ามันไปไม่ได้ก็อาจจะ ล้มไปในขั้นตอน หนึ่งสองสามสี่แต่ว่าไม่ไม่ไม่สุดในขั้นตอนสุดท้ายอะไรประมาณนี้ เราก็ไม่รู้เนาะกลเกมกลไก เป็นอย่างไร แต่ก็ลุ้นว่าอย่าให้มันเกิดเนาะเพราะว่าประเทศไทยเราประเทศที่ คือความรู้ของประชาชนมันยังไม่มากพอเนาะ ทีนี้คนที่แยกแยะได้ก็โอเคอะแต่คนที่แยกแยะไม่ได้เดี๋ยวก็อาจจะเข้าไป สู่วงเวียนวงวังวนของการพนันแล้วทีนี้มันจะไปกันใหญ่อะเนาะ เพราะตอนนี้ก็คือแบบมิจฉาชีพก็เยอะมากพออยู่แล้วเนาะ เราก็ไล่ตาม อะไรพวกนี้ยากอยู่เพราะฉะนั้นเราต้องพัฒนาความรู้หรือว่าป้องกันเรื่องระบบความปลอดภัยอะไรต่างๆให้มันดีซะก่อนเนาะ โดยเฉพาะ อะไรอะ ความรู้ของการให้ความรู้กับประชาชนเนาะ ให้ประชาชนแบบว่า มีภูมิคุ้มกันที่ดีก่อน หรือว่ามีระบบในการป้องกันที่จะ มีการตรวจสอบอย่างเช่นการโอนเงินหรือว่าอะไรเนี้ยระบบธนาคารธนาคารอ่ะมันควรจะติดตามได้เบอร์โทรศัพท์บริษัท ที่เป็นเจ้าของสัญญาณโทรศัพท์มันต้องติดตามได้อะไรเงี้ยการเปิดบัญชีอะไรต่างๆเนี้ยใครอยู่ที่ไหนมาเปิดเงินโอนไปที่ไหนเงี้ยมันต้องติดตามได้อ่ะ อืม อ่ะ ชมสวนหรือว่าชมอะไร <laughs> ก็เป็นการพูดคุยทักทายกันเนาะมาอัปเดตเรื่องราวของหนึ่งสัปดาห์นะคะที่ เกิดขึ้นนะคะ ถ้าใครที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของส้มโอก็มาแนะนำหน่อยนะ <laughs> เพราะว่ายังไม่ได้กินเลยเนี่ยตั้งแต่ปลูกมาก็คือมีลูกก็จริงแต่ว่า มันร่วงบ้างแล้วก็ ผลมันอ่ะมันเนื้อมันยังกินไม่ได้อะค่ะ ก็ขอความรู้จากพี่ๆชาวสวนชาวเกษตรด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่เป็นเพื่อนกันนะคะก็ ฝากเม้นไว้นะคะเดี๋ยวจะได้เข้าไปติดตามแต่ละคนแต่ละบ้านนะคะ ขอบคุณมากค่ะขอให้มีความสุขในวันหยุดวันนี้นะคะแล้วก็ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปอันนี้ก็เหมือนเริ่ม ออกดอกตุ่มๆเหมือนกันเนาะ Happy Thailand Happy Holiday ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ